สบายดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยรถหนังมาฮอดแล้วได้นี่รถสายหนังได้นี่มื้อแลงสิมีหนังสาย งานแจกข้าวพ่อใหญ่ มาอีกแล้วหนึ่งคลิป นะครับพี่น้องตอนนี้หนังกำลังมาฮอดครับจัดร้อยจ้างหนังมาให้พ่อใหญ่บ่แม่นหนังดอกเพิ่นว่าจากเบิ่งหมอลำหมดหลายกว่าเลยสิสายหมอลำในมื้อแลง <laughs> บ่แม่นสายหนังพี่น้องสายหมอลำนี่รถเพิ่นมาฮอดแล้ว โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้วสบายดีอ้ายไส้ ปาดตู้ลำโพงเฮาคือแน่นอนแต่บาด รถเปิดประทุนมาเลยตัวนี้ <laughs> บริการสายหนัง กำลังหาหม่องเทียบรถซะก่อนเสียรถจอด จักสิขนของลงว่าซั่นเพิ่นว่านี่ ขากเลย ตู้เบียด ตู้เบียดสองใบตู้กลางใบหนึ่งบ่โอ้ มีห้อนพร้อม อันนี้โค้งหนังกันสิแม่นถ้าเบิ่งเพิ่นตั้งพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกัน เพิ่นกำลังสิติดตั้ง นี่รถเปิดประทุนเลยรถสายหนัง <laughs> เอาทั้งพี่ก็กำลังจัดการจัดงานเนาะ นะจะน้อยเกียกไปไทยมาเพิ่นก็มาร่วมบุญ เพิ่นมาร่วมบุญ แจกข้าว พ่อใหญ่สิบู นะครับ โอ้งัวมาแล้ว งัวมาแล้วงัวมาแล้ว งัวไหนมามางานบุญบ่งัวนี่หรือสิเข้าคอก <laughs> งัวผู้ใดมาหลายแถบาทนี่ อ้าวงัวก็มาพองัว มันสิมาพี่บ่ได้มามามา ฮะ มันสิมาเฮือนมันบ่ เออ มันสิมาเฮือนมันมาพี่โลก โอ้ไล่กลับแล้ว ไล่กลับแล้วว่าซั่น อย่ามันมันเข้าทางใหม่มันมีหลายทางอยู่ดอก นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงในงานนะครับพี่น้อง บุญแจกข้าว นะครับที่สปป.ลาวนะครับพ่อใหญ่ เพิ่นเก็บดูกแล้วมื้อนี้นะครับ พี่น้องคันเบิ่งคลิปก่อนสิเห็นเนาะอาจารย์ลอยมานะครับมาอัน ส่งสการพ่อใหญ่แต่มื้อนี้เพิ่นเก็บดูกเสียดูกเข้าธาตุเฮ็ดบุญ นะครับนั่นก็คือแจกข้าวนั่นล่ะนะครับ ส่วนหนังนี่อาจารย์ลอยขออนุญาตเป็นเจ้าภาพเองนะครับให้พ่อใหญ่ นะครับ เฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่ก็เลยว่า ถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่มีแนวงาน มื้อแลงบ่มีแนวงานว่าซั่นถามเพิ่นก็เลยว่ามีหนังมีหยังบ่อาจารย์ลอยถามเพิ่นก็เลยว่ามีอยู่ ก็เลยว่าเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวอาจารย์ลอยสิ เป็นคนจ่ายเงินเองเพิ่นก็เลยเอามาให้นะครับเนาะ คันซั่นก็บ่ได้เด้นี่ <laughs> คันซั่นบ่มีมาได้นี่คันบ่ว่านี่ นี่นะครับ จักเม็ดได้จอหนังเฮา สามเมตรห้าสิบโอ้ยบักใหญ่นึงตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้ จอหนังใหญ่แต่ว่าบ่ให้สายหนังว่าซั่นผู้เฒ่าว่าสายแต่หมอลำเรื่องเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า หนังบ่มีคนเบิ่งเพิ่นว่าเอาหมอลำเรื่องว่าซั่นโอ้ยสบายเลยเข้าทางเลยบัดนี้เอาให้เพิ่นติดตั้งก่อนจังมาเบิ่งนะครับจอสามเมตรครึ่งนะครับอีกทีมงานนึงก็ว่าไปกำลังไปปาดงัวอยู่เด้อสินำไปเบิ่งอยู่เออแต่ว่าตอนนี้เบิ่งบรรยากาศในงานก่อนนะครับกำลังจัดโต๊ะจัดตั้งให้พี่น้องเพิ่นมาซอยการซอยงานมื้อแลงนะครับบรรยากาศในงานยามมื้อแลงนะครับโอ้
อ้าว
กินอะไรสบายดีโอ้ยคือเป็นตาเสียบแท้ผู้สาวกินกระปุ่นเป็นตาเสียบแท้กระปุ่นกระปุ่นบ้านเฮาเฮ็ดเองน้ำยาก็เฮ็ดเองเอาเอาเอาเสียบเสียบเสียบผู้สาวกำลังสดกระปุ่นทางพี่กับผู้เฒ่ากำลังกินข้าวแลงเออโอ้พี่น้องข้อยก็กินคือกันบ่นั่นเอายาว <laughs> ถ้าเบิ่งจอหนังเพิ่นกำลังกางจอหนังแต่ว่าบ่ได้สายหนังดอกสายแต่หมอลำ <laughs> นี่กองบุญพ่อใหญ่ครับอยู่ในนี่กองบุญมีเบิดซุแนวสั่งเอาโลดเพิ่นว่าเจ้าของผู้เพิ่นสายเพิ่นว่าเอาเบิดเลยว่าซั่นจ้าเอาบ่ลำสิ่งเนาะ
สิ่งเลย
จ้าจ้า
เรื่องบ่มักคนใดมันโฉ
นั่นหัวค่ำใส่ลำสิ่งเด็กมาจังเอาลำเรื่องผู้เฒ่าบ่อืม
ของเขาแรกเนี่ยเอาไว้ดุ
แม่นแม่นแม่นกำลังกินข้าวแลงกันนะครับว่างานเพิ่นก็ไปปราสาทกลับมาไปเก็บดูกพ่อใหญ่นะครับทีมงานผู้หนุ่มกับไปกำลังไปเฮ็ดซีนงัวอยู่นะครับเดี๋ยวสินำไปก่อนแต่ว่าเบิ่งทางพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหน้าจะไปกินซอยจุงัวเผาอีกคลิปหน้านะครับคลิปนี้เบิ่งผู้สาวกินกระปุ่นก่อนเฮาโอ้ยจะเป็นเป็นตาแซ่บเออจอหนังขึ้นแล้วไปเบิ่งจอหนังก่อน <laughs> เพิ่นจะอายกิน <laughs> ไปเบิ่งจอหนังก่อนขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ้าวว่าจังไดจันอ่าสบายดีกำลังขึ้นแล้วกำลังขึ้นแล้วทั้งพี่อีตาเว้นใกล้สิตกดินแล้วนะครับค่ำแล้วมัดจอแล้วครับพี่น้องนี่คือจอหนังนะครับกำลังมัดจอโอ้ใส่ผ้านี่เลยตัวนี้เป็นเป็นแบบผ้าล่มพี่น้องนี่จอหนังบ่แม่นผ้าบ่แม่นผ้ายางปกติใสๆคือจังอันนี้เด้อันนี้เป็นผ้าผ้าล่มเลยเออใส่เสาสองเสานะครับ ประมาณสามเมตรครึ่ง ราคาว่าจ้างอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับต่องานต่อคืนสอดแจ้งโคโล นะครับ ถือว่า พอดีสวยพอดีงามซ้ำนี่นะครับอ่านกลางลงมาแล้วได้บัด เออเป็นผ้าล่มคือจังผ้าผ้าคลุมรถนี่ นะครับ โอ้ดีดีดี แต่อยู่บ้านบัดก็เป็นเป็นคือผ้าเต็นท์แนวนี่แต่ว่าเป็นสีขาวแต่ของเพิ่นใส่แบบผ้ามึนๆจังซี่เลย มันก็ดีแล้วเก็บง่าย พยายามเอาสายหยังใส่มันก็ได้กันเพราะมันเป็นผ้าขาวพื้นขาวอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วนะครับ อ้าวกำลังขึ้นจอครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วจอหนังขึ้นแล้ว ปาดบักสูงจนเถื่อนเลยตัวนี้ จอบักไงเลยตัวนี้ พ่อไหนผู้เฒ่าอยู่นำกัน งานกองบุญ เบิ่งหนังเบิ่งหมอลำนำกันจนสอดแจ้งนะครับนี่ มัดใส่รถเปิดประทุนเลยนี่ตู้ลำโพงเพิ่นรถเปิดประทุน อยู่ทางหลังพี่ นะครับ กำลังกางจอหนัง เอาเมื่อแรง จวดจัดนะครับงานกองบุญพ่อใหญ่ โอ้คัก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  สุดยอดเลยนะครับ บัดเอาขึ้นมาจอบักไงเลยพี่น้องบัดนี้ สามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่ง นี่ คักเลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ได้หนัง เสียวมาสายเมื่อแรง นะครับ งานกองบุญพ่อใหญ่นะครับเนาะเอาเดี๋ยวบ้านสิออกไปเบิ่งทีมงาน นะครับผู้เฮ็ดซีนงัวอยู่ทั้งพุ่นนะครับเดี๋ยวออกไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน นะครับพี่น้องโอ้ตำบักหุ่งขายดีอีกแล้วตำบักหุ่งพุ่นนะผู้สาวตำบักหุ่ง หนังหมอลำเรื่องว่าซั่นท่านโซกันแล้วหนังหมอลำเรื่องว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้สาวตำบักหุ่งอีกแล้วผู้สาวตำบักหุ่งอีกแล้ว อืม แซ่บบ่เนี่ย แซ่บบ่
แซ่บอยู่หักเค็ม
แซ่บอยู่ไหว แนวใดเนาะแซ่บอยู่หาเค็ม แซ่บอยู่หาเค็ม แสดงว่าใส่ปลาแดกหลายโพด
พอดีพอดี
พอดีเอาคือเค็มกัน
น้ำมือ
โอ้เค็มขี้มือคนโอ้ยบ่กินดอกกัน ไปก่อนเด้อสัน <laughs> เค็มขี้มือคนพะนะ <laughs> เอ้ยผู้สาวตำบักหุ่ง เอาจวดจ้าดจวดจ้าด